ละอายเหรอ
ไม่ใช่โอ้เลยโอ้เลย โอ้เลย
สวัสดีครับ
วันนี้ก็สู่รายการ
วันนี้สู่รายการ
เรื่องโอ้ใหม่ สวัสดีวันนี้จะมี ไอ้ปอกแค่นี้ครับจะมาเล่น เกมอะไรครับ อู้เลย อู้เลย
FIIV ครับ
FRIV นะครับ พอดีไอ้ปอกแค่นะครับ มันชื่อนัดนะครับ มันจะมาอัดคลิปไม่นานนะครับ เอาเกมอะไรครับ เกมอะไรครับมันต้องมาอู้มันเลย ไฟกับน้ำกับผมไหมครับ
ครับ ด่วน
เลย เริ่มด่านแรกกันเลยนะครับ น้องไอ้ปอกแค่นะครับที่ชื่อไอ้นัทนะครับ
โคตรแรง
มันเป็นไฟนะครับผมเป็นน้ำครับ รู้สึกความจะแหลกๆหน่อยนิดหนึ่งนะครับ ไม่ว่ากันนะครับไอ้ เหี้ยทำไงครับ มันไปก่อนเลยครับ
เอ้ย
เฮ้ย
เสีย เอ้า
เอาเป็นไรมึงอันนี้มึง ด่านแรกยังไม่ผ่านนะครับแล้วด่านอื่นแม่งจะผ่านไหมครับ แหลกแหลกครับแหลก เอาเชี่ยแหลกครับ
อุ้ย เอ้าคอมแหลก
เหี้ยเหี้ยเหี้ยไอ้สัส
ไอ้คือเป็นคนนี้ยำเลย
ไปเลย
ขอตัว จำได้
เข้าใจ ไม่ใช่
ปล่อยแล้วครับ เดี๋ยวผมมาครับขอลุงขึ้นไปก่อนครับ
คือคอมแหลกได้หนึ่งนะครับคงไม่เป็นไรนะครับ
โอ้ยครับ ไปขึ้น
ไป
ไปครับ บ๊ายบายครับน้อง
ไหนใครเป็นน้องมึงครับมึงนั่นแหละเป็นน้องครับ ผมอายุ11ก่อนนะครับเฮียเนี่ยอายุป.2ก็อายุ8บ่
คอมแหลก
กูจะถึงก่อนละเด้อ
ครับไป สัตว์ ไป คอมแหลกครับ ครับเปิดครับ เปิดครับ
เบียดเบียนครับ
นั่งออกไปก่อน
แล้วมึงจะผ่านไหมฮะ
ผ่านสิผม
กูไม่ใช่หามึงมึงนั่นแหละ
ไปชิว
แล้วมึงเคยผ่านไหมเนาะ
เคยผ่านครับ มันจะยากนิดนึงครับ
เอี้ยมึงทำให้กูเป็นอย่างนี้เลย
เฮ้ย สัตว์ เอาตีคอมแหละครับ ยำเลยครับน้ำยำน้ำ
ไป
ไปแล้ว
มึงอยากให้กูด้วย มึงอย่าปล่อยนะเว้ยเหี้ย
ไป สามแบบโอ้ แม่ง โคตรยากเลยครับ เอง
ยากตรงไหน
สัตว์ ยากตรงไหนจะแบบ เอา
นี่ด่านสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวก็มีคลิปต่อนะครับ ถ้าคุณแบบน้ำแล้วคุณค่อยมาเล่นต่อนะครับ
มา
นัด
ตก
เฮ็ด
มันหกอาลีละมันดีนะ
คลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายแล้วมาต่อนะครับน่าแป๊บน้ำหมดไป